ภัยระวังมิจฉาชีพขอเชื่อมโยงบัญชีร้านค้าโดยตรงใน TikTok แบบนี้มีผลกับเราและข้อมูลส่วนตัวของเรา สวัสดีครับก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องในตัว Infinity 88 Partner และใหญ่ที่กับ TikTok ประเทศจีนผู้บริหารกองถ่ายทำปั้นคุณสู่ดวงดาว TikTok รู้สอนหาเงินออนไลน์แบบมืออาชีพวันนี้เนี่ยนะครับก็แวะมาเตือนภัยเพื่อนๆนะครับที่นะครับทำ นายหน้า TikTok ละกันนะครับในหน้า TikTok Shop นะครับเพราะว่าตอนนี้เริ่มมีกลุ่มมิจฉาชีพแล้วก็คนที่เขาเริ่มรู้นะครับช่องว่างในการขอนะครับเชื่อมโยงบัญชีร้านค้านั่นแปลว่าถ้าวันนี้เนี่ยมีคนขอการเชื่อมโยงบัญชีร้านค้าแบบนี้เพื่อนๆสิ่งที่เพื่อนต้องทำคือ1นะครับเอาชื่อร้านค้าเนี่ยที่เขามาขอเชื่อมเนี่ยเพื่อนๆไปเช็คข้อมูลประวัติร้านค้าเขาให้ดีก่อนและถ้าไม่จำเป็นนะครับอย่าเชื่อมโยงบัญชีร้านค้าเด็ดขาดทำไมนะเหรอนะครับเพราะเมื่อเขาเชื่อมโยงบัญชีร้านค้า กับเมื่อเราไปเชื่อมโยงกับเขาเนี่ยเขามีโอกาสที่จะเข้ามานะครับดูข้อมูลส่วนตัวของเราได้ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นบัญชีธนาคารข้อมูลส่วนตัวนี้นะทั้งหมดเลยนั่นแปลว่าเมื่อเขาสามารถเข้ามาได้เนี่ย เรามีโอกาสที่จะถูกกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้นะครับเอาข้อมูลไปทำอะไรที่ผิดกฎหมายก็ได้หรือว่าเราอาจจะโดน ยึดข้อมูลใน TikTok แล้วก็ยึดบัญชี TikTok ไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็น ไม่ต้องเชื่อมโยงบัญชีร้านค้าโดยตรงกับใครเลยครับเพื่อนๆคุณแค่ไปเลือกสินค้าที่คุณต้องการแล้วคุณก็นะครับไปทำตลาดอยากทำสินค้าตัวไหนคุณก็ไปเพิ่มเอาในสินค้าในตลาดสินค้าเอาแค่นั้นเองไม่ต้องไปเชื่อมโยงโดยตรงกับใครอันนี้ผมไม่แนะนำเลยนะครับแล้วก็ มีความเสี่ยงสูงมากด้วยที่เราจะเจอกลุ่มมิจฉาชีพแล้วก็บางทีร้านค้าบางร้านค้าเนี่ยไม่มีตัวตนนะครับอย่างร้านค้าที่มาขอเราเชื่อมโยงกับเราแบบนี้เนี่ย บอกได้เลยว่าโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกลุ่มมิจฉาชีพนะครับก็ให้เราระวังให้ดีนะครับให้เราระวังให้ดีศึกษาข้อมูลให้ดีไม่งั้นข้อมูลของเราใน TikTok หายหมดนะครับแล้วมีโอกาสโดน ยึด บัญชี TikTok ด้วย แต่ว่าไอ้ยึดบัญชี TikTok ผมไม่มองว่าไม่อาจจะไม่ได้มีผลเท่าไหร่แต่สิ่งที่มีผลมากที่สุดคือข้อมูลบัญชีธนาคารข้อมูลส่วนตัวของเราเนี่ยกลุ่มมิจฉาชีพเหล่านี้สามารถเข้ามาดูได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไม่จำเป็นอย่าเชื่อมโยงบัญชีโดยตรงกับใครนะก็แวะมาเตือนภัยกันนะครับชื่นชอบคลิปนี้ฝากไลค์ฝากแชร์คอมเมนต์ repost นะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับให้คะแนนนะครับฝากแล้วกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปไปแล้วครับสวัสดีครับ